I have no leg. I have no leg. I slider and slide. Sorry. I say his เอาใหม่ดีกว่าไม่เอานี้ เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ I have four leg. I have four leg. I am a pet. I am a pet. I don't like cat. I say wolf. Who am I? คืออะไรคะลูกคืออะไรคะคืออะไรลูกคือสัตว์ชนิดใดคะเมื่อกี้ที่ครูบอกไปไม่ชอบแมวแล้วมีสี่ขาแล้วเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ dog นั่นเอง dog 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 where is dog?
เก้ไหม
Where is the dog? Okay, good. อ่ะ What is this? Dog. โอเค dog กลุ่มไหนคะ Group 1 หรือ 2 Group 2 โอเคไปเอาหัวใจกับน้องอันนาเลยค่ะ คนชนะได้สองดวง คนแพ้ได้หนึ่งดวง โอเค and next คำถามต่อไปนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะจ๊ะ I can run very fast. I can run very fast. I have got a big mane. I am a king of animal and I roll. เวลาออกเสียงนะคะจะออกเสียง roll. Who am I? Who am I? I am a king of animal. I can run very fast. Who am I? Who am I จ๊ะ สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Lion โอเค Lion มาแล้วเหมือนฝาแฝดเลยใช่ไหมคืออะไรคะลูก
อะไรอ่ะ
โอเคน้องอันนาให้พี่เขาหน่อยสองดวงคนละสองดวงเร็ว อ่ะโอเค ต่อไป next ต่อไปนะคะ เปลี่ยนนะลูกนะเปลี่ยน ต่อไป I live in Africa. I live in Africa. I am very big body. I am gray and stomp my fish. คืออะไรคะ Yes, I'm an elephant. อะไรคะไหน โอ้ very very quickly มาก เร็วมากคืออะไรคะ โอเค elephant คือช้างนั่นเองนะคะ ผู้ชนะนะคะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปนะ เปลี่ยนคนนะจ๊ะ ต่อไปเขาบอกว่า I eat insect. I eat insect คืออะไรลูก แมลงใช่ไหมคะฉันกินแมลง I can jump and I am green body. Who am I? Where's frog? Okay, that's what you are the winner. What is it? Frog. Frog. Okay, good. Frog. มาหัวใจก่อน มาหัวใจก่อน Okay, the last animal.
คุณครูสิตาพัฒน์มันต้องลองฟังสำเนียงที่เป็นแบบสำเนียงอังกฤษแท้ๆเนี่ย
มาค่ะพี่นุ
โอเค Okay, maybe sometime I want to talk with you in English accent, okay?
โอเค
Could you speak? Could you listen to me, okay?
โอเค ฟังคุณครูพิจิตรนะคะ
Just only one animal.
He from England.
Yeah, I'm from Cambridge, UK.
โอเค
Yeah, let me see the question.
อันไหนก็ได้พี่
Okay, right. I have long neck. I have long neck. I have four legs. I have four legs. And I have long necks. I love eating plant. I love eating plant. When I eat plant, I have to climb higher and higher to get the plant from the tree.
A long neck, a long neck.
โอ้สุดยอด สุดยอด
What is it? What is it?
สุดยอดเลยลูก
What is it? คืออะไรคะ
I have long neck.
ยีราฟ
Yeah, I have long neck and I like eating plant.
หันกลับมา
The plant is also usually on a tree.
หันกลับ มา อันนั้นไม่ใช่
And the tree must be a high tree because I have long neck, so I have to climb up, climb up, and eat. Yeah.
ไม่ใช่
ไม่มีครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมมานะยีราฟไม่ได้เตรียมมา
ไม่มียีราฟไม่รู้
เนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมมานะฮะ
ไม่ได้เตรียม
อ่ะแต่สุดยอด
ไม่มี
เออครูชื่นชมนะ ไม่มีลูกยีราฟไม่มี อันนี้ครูคิดเองนะครับ I have long neck. I have long neck. I love eating plant. Yeah. And when I eat a plant, I have to climb too high to eat and eat the top of the plant. นี่คือสำเนียงภาษาอังกฤษนะลูกอังกฤษแท้ๆ แต่ถ้าเป็นอเมริกันก็จะบอก I have long neck. I have long neck. I love eating plant. นะมันจะตัว R กับตัวสระ R กับสระแอเนี่ย
แต่ครูฟังออกก็ถือว่าสุดยอด
อ่ะ
ขออีกชนิดหนึ่ง
สัตว์ชนิดต่อไป I am wood.
มี
มีไหม I am wood เอาหาเอาคำอธิบายมา
I am food.
พูดภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
อ่ะอ่านว่า อ่านว่าอะไร
น้องหามาให้
ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษเขาอย่าง camel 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 ถ้าอังกฤษนะจะเป็น camel แต่ถ้าเป็นอเมริกาก็อย่าง camel camel เอ๊ะ camel camel เนาะกูไปอยู่อังกฤษเดือนหนึ่งเกือบตาย Good morning, everybody. Are you okay to be the
Okay.
by faith for the get?
Make a circle again. Stand up, please. Okay, make a circle. เดี๋ยวครูจะให้หาคู่นะคะ ตอนนี้เราต้องวิ่งหาคู่แล้วนะคำตอบและคำถาม
Don't open, don't open.
ก็ คือตรงไหนนะคะ วิ่งหากัน อย่าเพิ่งบอกว่าเราได้อะไรนะลูกนะ อย่าเพิ่งบอกว่าเราได้อะไร ปิดไว้ก่อนนะ ปิดไว้ก่อน ไม่ต้องโชว์นะ ให้เรารู้ไว้ก่อนว่าคืออะไร
จับคู่กัน
โอเค โอเค I would like you to find the อะไรอะคำถามและคำตอบให้ match กันนะคะ โอเคไหม ใครเจอแล้วนั่งลงนะคะ ใครเจอแล้วนั่งลง
เจอแล้วเหรอ เจอคำถามแล้วเจอคำตอบแล้วเหรอ คุณเป็นใคร
ต้องเจอก่อนนะคะ วิ่งหานะคะ วิ่งหาคู่ โอเค let's start ถามเลยค่ะ ถามเลย หากันเลยจ้ะหากันเลยจ้าหากันไม่เจอ ถามด้วยนะ ถามแล้ว ใครได้คำตอบก็ตอบเป็นคำตอบนะ ไวเวอร์ไวเวอร์อ่ะถามว่า
คำตอบอันนี้ไม่อันนี้ต้องตอบว่า I'm from Thailand นี่นี่ อันนี้ I'm Thai แต่ว่าถามเป็นแบบ
ได้คำถามแล้ว ได้ยัง What religion you do? Religion คือเชื้อชาติสัญชาตินี่ไง
เดี๋ยวไหนใครอยู่
ต่อไป Where you from? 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 พี่บัวเปลี่ยนพี่บัวเปลี่ยน
โอ้ยที่นี่เดินไปไหน
เออ โอเค I'm fine.
เอา
I'm fine. โอเค
แล้วมันเดินไป ตั้งไกล
What time do you go to school? What time? What time?
ก็นั่งใกล้กันนะเว้ย